สวัสดีครับ แฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับชวนดูกราฟหุ้นไทยนะครับ โดยเฉพาะหุ้น Top Gainer และก็ 52 Week High นะครับ ประจำวันที่ 9 เดือน 5 2024 วันนี้เซ็ตลบ 4 จุดนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากทำธุระเลยครับ วันนี้โอ้พาพ่อเข้าโรงพยาบาลครับ คือไป นัดตามหมอนัดนะครับ แล้วก็โรงพยาบาล ประจำอำเภอครับ วันนี้หมอเข้าคนเดียวครับ โอ้โห คิวยาวเหยียดเลยฮะโอ้โห เหนื่อยชิบหายเลยนะฮะ เข้าโรงพยาบาลรัฐนี่ บ่นนิดหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะ ก็ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เพราะว่า ความจริงก็ไม่อยากทำแต่ว่าไหนๆก็ เปิดจอแล้วทำนี่แหละครับ จะได้เป็นเหมือนกับเก็บข้อมูลเอาไว้เนาะ ไม่ได้เชียร์นะครับ แค่ชวนท่านทำการบ้านนะครับ เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ในตลาดหุ้นนะครับ โดยเฉพาะ ถ้าเราเทรดแบบ 52 week high นะ เทรด breakout เนี่ยนะ false breakout เกิดได้เสมอนะครับ ทฤษฎีไม่แม่นฮะ แต่เพียงแค่ 50%ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้าเรา exit ดี position sizing ดี trading management ดีนะฮะ โดยเฉพาะการให้ risk ต่อ reward ที่เป็นธุรกิจครับ ก็คือว่า reward นั้นควรต้องโต อย่างน้อย เป็น 2 เท่าของ risk นะฮะ อย่างต่ำต้องเป็นอย่างนั้นนะ ต้องรอดและรักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของการเทรดนะครับ Holy Grail คือ positive expectancy นะครับ กฎทางการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะครับ แนะนำนะครับ ถ้าอยากเทรดสไตล์ผมนะ มี 2 เล่มนะฮะ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่แล้วก็ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตครับ ถ้าสนใจก็ มี detail ใต้คลิปนะครับ เนี่ยกราฟเซตเป็นไงฮะ วันนี้ก็แดงครับลบ4จุดนะฮะ แต่ปรากฏว่าพอร์ต ที่เป็น DR ผมนะ บวกนะฮะ พอร์ต DR บวกบวกสวนเนี่ยฮะ ก็เป็นอะไรที่นะฮะ นี่เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ มีประโยชน์นะครับ วันนี้มีหุ้น52 week high อยู่กี่ตัวเนี่ย12 ตัวนะครับ ดูนะฮะ AI ครับ ดันขึ้นไป ทำ จุดสูงสุดใหม่แล้วก็โดน ขายลงมาครับ ตามเซ็ตเนาะลบ4จุดก็นะฮะ นี่ผมก็มีนะฮะ BCT ครับ BCT เนี่ยผมดูแคลนมันเพราะมันเป็น หุ้นที่สภาพคล่องต่ำมาผมกลัวครับ กลัวเรียกว่าอะไรเรียกว่าเป็นความผันผวนที่รุนแรงผมเลยข้ามไปนะตัวนี้นะ แต่ก็ ยังคงยืนได้ดีนะฮะ โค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 ครับ ก็มีการพักตัวครับสวยฮะ HK13 ครับ นี่ครับไปต่อครับสุดยอดนะฮะผมมีฮะพวกนี้ผมมีหมดเลยฮะพวก52 week high นะ ไม่ต้องห่วง <laughs> เพราะว่าเทรดตามสไตล์นี้นะฮะ HKCE 13นะครับ ไม่ได้เฝ้าจอเลยวันนี้ เฝ้าหมอรอหมอมาครับโอ้ยเหนื่อยชิบหาย <laughs> การรอคอยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยนะครับ HKCE 13ก็ดันขึ้นไปชน คือเมื่อวานใช่ไหมมันเปิดสูงปิดต่ำวันนี้เปิดต่ำปิดสูงครับ ไปปิดเท่ากับไฮเดิมของเมื่อวานก็ถือว่าดีฮะ อิทธินะฮะ อิทธิก็ว้าวอะไรเนี่ยนะฮะ ดันขึ้นไปทำ new high แล้วก็ false breakout ลงมานะครับ โอ้ น่ากลัวนะฮะ น่ากลัวนะฮะ NSL นะฮะ ดันขึ้นไปทำ new high ครับ แล้วก็ โดนขายรูดลงมาเล็กน้อยฮะ สวยฮะ SAV ครับ ดันขึ้นไปทำ new high แล้วก็มีการเทขายลงมาเป็นเหมือนลูกข่างครับ ก็โอเคนะ พอไหวนะ TC ครับ เช่นกันครับ ดันขึ้นไป new high โดนเทขายลงมาก็ พอใช้ได้นะครับ Tencent เดี๋ยวนะ Tencent ตก 80 นะฮะอุ้ยนะ new high ครับ สวยครับนะฮะ TPS ดันขึ้นไป new high ก็โดนเทขายลงมานะฮะ ก็ คือตัวนี้ผมว่ามันเป็นหุ้นที่เดาใจยากเหลือเกินนะ ดูดิ ทำฐานราคานะ ตอนแรกผมเข้าตรงนี้เนาะ เข้าตรงนี้ ผมโดนไปดอกนะฮะ จากนั้นเข้าใหม่ครับ ดอกสองครับนะครับ ผมท้อใจครับ ไม่เข้าครับ มันก็ไปพรวดเลยฮะ จากนั้นก็หมายอีกรอบนะฮะ ผมก็ pilot buy ไปโซนนี้ฮะ <laughs> เราดูจะยังไงต่อนะ ถ้าแย่จริงก็ต้องหนีไปก่อนครับ ไม่ไหวจริง เป็นตัวที่แบบ คาดเดาไม่ได้จริงฮะ มันจะสวนลงมานะฮะTWZ นี่ก็เป็นหุ้นที่เป็นตัวหุ้นหวีนะ ข้ามไปนะฮะ มาดู top gainer แล้วกันเนาะ เอาหุ้นที่มันมีสภาพคล่องแล้วก็ราคา ดู KWI เป็นไงครับ ตัวนี้ โอ้ ดันขึ้นจากก้นนะฮะ KWI PCL ทำอะไรวะนะฮะ ไม่รู้นะฮะ ก็มี คือถ้ามอง volume มันก็มีการสะสมสวยนะ แท่งเนี้ย ถ้าดู volume สะสมนะ แท่งเนี้ย ปึ้งฮะ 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 โอ้ สะสมดีนะฮะ แต่ประเด็นคือ ถ้ามันจะไปจริงนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย นะฮะ นี่ผมว่าระดับนี้นะ ต้องเคลียร์ 0.95 ได้ครับ แล้วก็มันก็ต้องขึ้นไปเรื่อยแล้วมันฮะ ถ้าจะรอบใหญ่จริงนะ ผมว่าการขึ้น 0.95 เป็นเพียงแค่ตีนดอยฮะ แต่ผมนะ จากนั้นเนี่ยขึ้นไปครับ ถ้ามันจะไปจริงก็ค่อยๆขึ้นย่อขึ้นย่อค่อยซื้อก็ได้ครับ รอไปก่อนเนาะ ตอนผมนะ ผมจะรอครับ ผมไม่รีบนะ เพราะมันเป็นเพียงแค่สัญญาณ เป็นเหมือนกับ หน่อไม้ฮะ งอกจากดินขึ้นมาครับนะฮะ Hydro ครับ เอ๊ะ ยังไง อ๋อ Hydro ก็ดีดจากก้นเช่นกันครับ เสร็จสลึงนะ หรือว่าเทรนด์หุ้นปั่นจะมาวะเนี่ยนะฮะ ก็มานะดีดโอ้ไฮโดรเคยปั่นแรงครับ เปิด gap แล้วก็ นะฮะ ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะKCC เฮ้ย เฮ้ยไนท์คลับไปต่อเว้ย ใช่ไหมโอ้ไปต่อครับเนี่ย เปิด gap ไปต่อครับเนี่ย BLA เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจ Bangkok Life ครับ เปิด gap ครับ นี่นี่ มีอะไรดีไหมเนี่ย แต่ก็เป็นการงอกจากก้นขึ้นมานะ ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะ ยังไม่ชัดเจน เราดูต่อไปครับ ถ้ามันสร้างฐานแล้วค่อยว่ากันเนาะ IT ครับ เปิด gap นะฮะ AMA AC Medical นะครับ นี่เป็นหุ้นลูกของ LPH นะครับ ก็ สังเกตไหมครับ ถ้าคุณตามไม่ดีนะ หุ้น LPH เนี่ยเป็นหุ้นที่ผู้บริหารซื้อ สะสมอย่างต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ ก็น่าสนใจนะ แต่ดูราคาแล้วไม่ไปไหนฮะ ก็แปลกเลยดูหุ้นแม่มัน LPH เนี่ย ไม่มีอะไรฮะ แต่ว่า อาม่าเนี่ย อาม่า RC หวานอาม่า RC แล้วนะ ก็มี volume เข้าน่าสนใจนะ volume เนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็น่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ฮะ volume ดีนะ เดี๋ยวบีบแคบๆก่อนเป็นไง หุ้นเข้าใหม่แบบนี้ก็ต้องสนใจครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะ 1.85 แล้วก็ ความจริงผมว่าถ้ามันเคลียร์ระดับนี้ได้นะ 1.68 ได้ก็ถือว่ามี เพราะว่ามัน gap ขึ้นมานะครับ ถ้ามันเคลียร์ 1.68 ได้ผมว่าตัวเนี้ย น่าสนใจที่จะ ติดตามนะฮะ MGI ครับ เป็นไง MGI ก็ดิดขึ้นอีกรอบนึงฮะ ก็ cup handle นะ ก็พอได้นะฮะ แซมเทล แซมเทล อู้ สวยฮะ follow through ครับ 1 2 นะฮะ สวยเลยฮะBVG ดีดขึ้นจากก้นเนาะ ไม่เข้าใหม่ละ BVG เนี่ย Blue Venture Group นะฮะ มีสัญญาณเรียกแขกตอนนี้เนาะ แต่ว่ายืนไม่อยู่ครับ จะยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็นระดับไหม แปลกๆข้ามไปแล้วกัน ไม่คุ้นนะฮะ CHO ครับ โอ้ SCN สแกนเตอร์ครับ แต่ก่อนเคยเป็นหุ้นที่ผมเคย มองว่าเป็นนวัตกรรมนะครับ แต่ปรากฏว่า ไม่ได้โดดเด่นนะฮะ ก็จบรอบไปอย่างทุเรศนะ เดี๋ยวดู แต่ก่อนเข้ามาเนี่ย ดูกราฟมันนะ นี่ครับ 15 นะ นวัตกรรมแต่ว่า ไม่โดดเด่นก็เป็นไงฮะ จาก 15 1.04 นะฮะเนี่ยดังนั้นนะการถือยาวนะฮะ ไม่ใช่เรื่องดีนะครับสำหรับหุ้นขาลงนะฮะUMS นะฮะเป็นไง Meta PDG ก็มี วอลลุ่มขึ้นมานะฮะ MUD มัดแมนนะโอ้ GGC ภาพคล่องต่ำมากเลยวะ TTI อะไรเนี่ย Thai Textile Industry SSCL เข้าใหม่ปะ มีแรงเข้ามารอบนี้ครับ โอ้มาดูส่งแล้ว มันก็ยากเนาะที่จะเข้าผมเคยตั้งระดับนี้ไว้ครับเนี่ย 2.42 นะครับ แต่การขึ้นนี้ก็น่าสนใจนะคือ ผมมองว่ามันก็ คือมี demand เข้ามาอย่างน้อย demand เข้ามาละหนึ่งนะ แต่จากเนี้ยต้องดูว่ามันจะย่อยังไง เพราะว่า demand เข้ามามันต้องไปต่อสู้กับโซนของ supply นะฮะที่มันติดหุ้นกันอยู่นะ ถ้ามันเคลียร์ได้นะฮะ อาจจะเป็นลักษณะของนะถ้ามองอาจจะเป็น cup handle ก็ได้ครับตรงนี้ขึ้นมาแล้วย่อแล้วก็ค่อยขึ้น ถ้ามันข้ามได้ handle เนี่ยน่าสนใจนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอให้มันเคลียร์ 2.42 ได้ก่อนก็ได้เช่นกันนะฮะตัวนี้นะ เป็นความเห็นคาดเดานะอย่าเชื่อผมนะ Windows การเทรดเป็นการเดานะ ไม่มีใครรู้อนาคตนะฮะ ไม่มีใครสามารถควบคุมราคาได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการเดาจึงเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาและปกตินะฮะ เดาผิดก็ปกติเช่นกันนะครับ คือนักเทรดสำเร็จนั้นเขาไม่ได้เป็นคนที่ รู้อนาคต เขาก็เดาเหมือนกันเดาตามหลักการนะฮะ แล้วเขาก็มีเงื่อนไขว่าถ้ามันผ่านหลักการผ่านเกณฑ์นี้ได้นะฮะ เขาคิดถูก ถ้ามันไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็คิดผิดขายทิ้งฮะแค่นี้ครับบริหารการเทรดครับนะฮะดังนั้นเนี่ย ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญเนี่ย บริหารการเทรดอะ Trading Management เล่มนี้มีนะฮะ นี่ฮะ ถ้าใครก็ตามบอกคุณว่าเขารู้อนาคตนะฮะ เขาทำนายอนาคตได้นะฮะ เขารู้ว่าหุ้นตัวไหนจะวิ่งนะฮะ หนีฮะ หนีให้ไกลฮะ รีบหนีฮะเพราะว่าคนนั้นอันตรายมากนะ ถ้าเขารู้อนาคตนะผมถามบอกคุณนะ ถ้า เขาบอกรู้อนาคตนะเป็นผมนะ ถ้าผมรู้อนาคตนะ ผมจะไม่มาเล่นหุ้นเพราะอะไรครับ reward ของการเล่นหุ้นนั้นน่ะอ่ะสมมุตินะ คุณใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะได้กำไรหุ้น 100% ผมว่านะ ทนรวยใช้เวลาเป็นเดือน 3-4 เดือน ยิ่งกำไรระดับ10 เด้งเนี่ยนะ ใช้เวลา10 ปี ถ้าผมรู้อนาคตนะ ผมซื้อหวยดีกว่าผมซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าเพราะอะไรครับ reward ลอตเตอรี่ครับนะฮะ มันเป็นระดับอะไรครับ 10,000 เท่านะครับ reward โตกว่า risk เป็นหมื่นเป็นแสนเท่าฮะ ผมซื้อ80 บาทผมได้นะครับได้ ผมเสี่ยง80 บาทผมได้ reward 6 ล้านฮะ แถมฮะ เดือนหนึ่ง ลุ้น2 ครั้งฮะ ถ้ารู้อนาคตนะ ผมไม่เล่นหุ้น ผมซื้อลอตเตอรี่ครับดังนั้นถ้ามีใคร มาหลอกคุณว่าเขารู้อนาคตว่าหุ้นตัวไหนจะวิ่งนะ หลอกลวงครับ หลอกลวงแน่นอนฮะ พี่โมฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะพี่โมRCL หุ้นเดินเรือมาแล้วครับไปต่อครับโอ้โห ผล BSM INOC SST มากับมัดนะฮะไม่มีอะไร TLI ครับสุดท้ายไม่มีอะไรครับเนี่ย ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจนะแต่ว่าเดี๋ยวดู DR แล้วกันนะเดี๋ยวไหนๆก็ทำ DR แล้ว ไหนๆก็ขิง DR แล้วดูดิเป็นยังไงครับ DR ASML 01นะฮะ สร้างฐานนะฮะ บาบา80นะฮะ สวยนะฮะติดขึ้นมา ไปตู้80นะฮะ นี่ทะลุฐานนะฮะเนี่ยฮะนี่เป็นกรอบนะฮะทะลุกรอบได้นะฮะ BYD คอม8 คอม80นะฮะ เอาชิบหายแล้วเดี๋ยว BYD com 80 กดผิด ก็อยู่ในฐานนะฮะ CN 01ครับ สวยฮะ CN Tech นะฮะ 01 พักฐานนะฮะ E1 E1 ครับ ก็โอเค FU ครับ FUE นะผมอ่านสั้นๆนะ ก็โอเค HK 01ครับ สวย HK 13 งาม HK CE 01โอเคนะฮะ Japan 13 ครับ พักตัวนะฮะ LVMH 01 ครับ อันนี้ก็ หรือวิตองฮะ <laughs> ก็ยังคงพักฐานนะฮะ NDX 01 ครับ ก็พักตัว Net East ครับ Net East 80 พักตัวนะฮะ ผิงอัน 80 ครับ อ๋อ โอเคเลยครับ เหมือนจะไปต่อนะครับอ้าวพิงอันสวย SIA 19 ครับ โอเคนะฮะ Singtel นะ Singtel 80 หุ้นสิงคโปร์เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเนาะ Star 5001 ครับ ดีดขึ้นเล็กน้อย สเต็ก 19ก็ลงมาที่ก้นนะ Tencent 80 นะครับ งามฮะงามมาก เวนเจอร์19 ครับ อะไรวะ งงเลยนะ มันดีดขึ้น เปิด gap เนาะ เปิด gap 1เปิด gap 2ครับ ก็โอเคครับนะ ก็มีความหวังมันจะดีดขึ้นมานะ <laughs> วันนี้นะ เสี่ยวมี่80 เอ้าสวยนะฮะนี่ฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ